มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ นะทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เวสสันดรชาดก ก็กำลังงวดเข้าทุกทีทุกทีแล้ว มาถึงกันที่สิบนะกันที่สิบ สักกบับนะกันสักกบับ ประกอบไปด้วยสี่สิบสามพระคาถา สักกบับกันที่สิบนี้ว่าด้วย ท้าว ท้าวโกสี ท้าวโกสีสักกรินเทวราช ท้าวโกสินสักกรินเทวราช จะเป็นใครเสียไม่ได้ก็คือท้าวสักกะบ้านเราเรียกว่าพระอินทร์นะ พระอินทร์นี่ท่านก็ มองดูตลอดว่าพระเวสสันดรนี่ เป็นอย่างไรอยู่อย่างไรทำอะไรอยู่ พระอินทร์นี่ได้ช่วยเหลือพระเวสสันดรมาโดยตลอดท้าวสักกะเทวราชตั้งแต่ พระเวสสันดรจะมาอยู่เขาคีรีวงกตก็ให้วิษณุกรรมเทพบุตร มาสร้างอาสมให้ มาดูแล สถานที่ต่างๆให้เรียบร้อย เพราะว่าผู้มีบุญจะมาบำเพ็ญเพียรนี่ก็ต้อง มีมีเทวาอารักษ์มาช่วยเหลือมาอุปถัมภ์ค้ำชูตลอด ท้าวโกสินทร์สักกรินเทวราช เห็นแล้วว่าพระเวสสันดรเนี่ยได้ได้ทำ ปุตตะ ปุตตะ ปุตตทาน ก็คือการบริจาค การบริจาคลูกเป็นทานบริจาคการหาชาลีให้กับตาเฒ่าชูชก ตาเฒ่าชูชกเนี่ยเอาไป เอาไป เป็น ข้าทาสบริวารเอาการหาเอาชาลีไปเป็นข้าทาสบริวารเอาไปค่าไปเป็นข้ารับใช้ ก็อยากจะส่งเสริมให้พระเวสสันดรเนี่ยได้บำเพ็ญ ภริยาทานด้วยนะคือการบริจาคภรรยา คือถ้า ถ้าท้าวสักกะไม่ไปขอ ไม่ไปขอก่อนเกรงว่าจะมีผู้อื่นมาขอ นางมัทรี นะพระเวสสันดรก็จะให้นะทีเนี้ยพระเวสสันดรก็จะอยู่คนเดียว ไม่มีใครปฏิบัติไม่มีใครอุปถากบำรุงก็จะลำบาก เทวดาอารักษ์ เป็นห่วงคนทำดี ท่านก็เลยจำแลงแปลงร่างเป็นพราหมณ์ลงมา เป็นพราหมณ์แก่ๆด้วยล่ะถือไม้เท้าเดินงกๆเงินๆมาหาพระเวสสันดร มาหาแล้วก็ บอกแจ้งความประสงค์พระเวสสันดรว่าจะมาขอนางมัทรีท่านจะว่ายังไง จะขอไปทำอะไรล่ะเอาก็ขอไปไปเป็นเมียนะสิไปเป็นภรรยา นะพระเวสสันดรก็ตกลงเลยเอาอยากจะได้ก็เอาเราก็จะได้บำเพ็ญเพียร จริงๆพระนางมัทรีนี่ ถือว่า เป็นแก้วตาดวงใจ เป็นแก้วตาดวงใจของพระเวสสันดร แม้พระเวสสันดรจะ รักพระนางมัทรีมากมายสักปานใดแต่ก็รักโพธิญาณมากกว่า คือยัง คิดถึงเป้าหมายของพระองค์ก็คือโพธิญาณ ก็เลยจะบำเพ็ญภริยาทานการบริจาคภรรยา ให้กับบุคคลอื่น ขอให้พระนางมัทรีได้อนุโมทนาด้วยเถอะนะ พระนางมัทรีก็อนุโมทนาสาธุอ่ะเมื่อท่านพี่จะบริจาคน้องจะเสียสละน้องให้แก่คนอื่น น้องก็ยินดีสนับสนุนท่านพี่ให้บรรลุ ให้บรรลุผลให้ประสบผลสำเร็จ ในสัมมาสัมโพธิญาณที่ท่านพี่ปรารถนาน้องก็อนุโมทนาด้วย ก็พร้อมจะไปกับท่านพราหมณ์ ท่านพราหมณ์ก็จูงนางมัทรีไปพระเวสสันดรก็มองด้วย มองด้วย สายพระเนตรอันประกอบไปด้วยเมตตา พอไปสักครู่หนึ่งพราหมณ์ก็จูงมือจูงแขนพระนางมัทรีมา มอบให้พระเวสสันดรเหมือนเดิมว่าเอา ยังไม่รับนางมัทรีไปขณะนี้หรอกเอามาคืนไว้ให้ ให้นางมัทรีนี่ ได้ปฏิบัติวัดถากพระเวสสันดรไปก่อนเดี๋ยวจะมารับทีหลัง นะแต่พระเวสสันดรอย่าไปให้ใครนะเพราะว่านางมัทรีเนี่ย เป็นของพราหมณ์แล้วตอนนี้นะเป็นของพราหมณ์แล้วพราหมณ์เป็นเจ้าของแล้วจะไปให้ซ้ำซ้อนอีกไม่ได้นะ พระเวสสันดรก็รับทราบ นะรับทราบ แล้วพระองค์ก็แจ้งให้ทราบว่าจริงๆพระองค์ไม่ใช่พราหมณ์ธรรมดาหรอกแต่ว่าเป็นท้าวสักกะเทวราช มาขอนางมัทรีเพื่อส่งเสริมให้พระเวสสันดรได้บำเพ็ญ ภริยาทานการบริจาคการเสียสละภรรยาเป็นทาน จะได้ครบทุกอย่างนะแก้วแหวนเงินทองก็บริจาคแล้ว ทรัพย์สมบัติต่างๆบริจาคหมดทุกอย่าง ลูกก็บริจาคแล้วยังเหลือภรรยาเอาเอาให้มันครบเลย จะได้ครบถ้วนบริบูรณ์ทุกอย่างนะเรียกว่าเรียกว่าเป็นทานที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะ พระเวสสันดรก็รับทราบแล้วท้าวสักกะก็บอกว่าจะให้พรพระเวสสันดรจะให้พรแปดประการ นะให้พระเวสสันดร ขอนะพระเวสสันดรก็ขอเลยนะขอเลย ขอพรอะไรบ้างขอให้พระบิดา ทรงเมตตานะพระบิดาคือพระเจ้ากรุงกรุงสนชัยขอให้เมตตาด้วยเถอะนะ ขอให้ได้ปล่อยนักโทษนะเป็นห่วงนักโทษ นักโทษทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นนักโทษ นักโทษเล็กนักโทษน้อยลักเล็กขโมยน้อย ทุกอย่างทุกประเภทขอให้พระองค์ได้มีโอกาสได้ปลดปล่อยนักโทษทั้งหลาย นะขอให้พระองค์อย่าได้ลุอำนาจแก่สตรีนะ เรียกว่าอย่าให้ตกอยู่ในอำนาจของสตรี ให้มีจิตใจอิสระเสรีนะ ขอให้ อ่าขอให้พระองค์เนี่ยนะได้บำเพ็ญทานให้ยิ่งขึ้นไป นะให้ได้ให้ได้บำเพ็ญทานอย่างเต็มที่ โดยอย่าให้สมบัติพัสถานต่างๆในท้องพระคลังนี่มันบกพร่องไป ให้มันเต็มอยู่ตลอด ให้มันเต็มอยู่ตลอด นะ และก็ขอให้ชาวบ้านชาวเมือง มีความสุข ปราศจากคนยากจนคนยากไร้อนาถา ให้พระองค์ได้อนุเคราะห์เขา ให้พระองค์ได้ทรงอนุเคราะห์ช่วยเหลือคนยากคนจนคนทุกข์คนยากคนลำบากต่างๆนะและก็ขอให้พระองค์นี่ได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณไม่ทิ้งเลยอันเนี้ย ให้พระองค์ได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ และข้อสุดท้าย เมื่อพระองค์ทิวงคตแล้วสิ้นพระชนม์แล้วขอให้ได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิต เอ๊ะทำไมสวรรค์ชั้นดุสิตนี่ถึง ถึงมีแต่คนปรารถนาอยากจะไปเกิดสวรรค์ชั้นที่สี่นี่ ก็เพราะว่าสวรรค์ชั้นดุสิตเป็นที่รวมเป็นแหล่งรวมของนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลาย พระราชามหากษัตริย์ผู้มีบุญ ที่เป็นพระโพธิสัตว์ก็จะมักจะไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิต นะพระเวสสันดรก็อยากจะไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิต ท้าวสักกะเทวราชก็ตกลงอ้าวโอเค ให้พรให้พร ทั้งแปดประการนั้นจงสำเร็จแก่พระเวสสันดรด้วยเถิดนะ แล้วพระองค์ก็ กลับคืนสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทันทีเลย พระเวสสันดรกับพระนางมัทรีก็อยู่ด้วยกันอย่าง เป็นสุขเป็นสุขด้วยความประพฤติปฏิบัติธรรมต่างคนต่างปฏิบัติธรรมต่างคนต่างทำหน้าที่ นี่แหละ ในการนี้เราก็ได้ข้อคิดว่าการทำคุณงามความดีนะ แม้ไม่มีใครเห็นเทวาอารักษ์ท่านก็เห็นตลอดมองดูเราอยู่ตลอด ถ้าเราทำคุณงามความดี นะ เรียกว่าความดีก็เป็นความดีอยู่ยังวันยังค่ำ ถึงใครจะไม่เห็นมันก็เป็นความดีอยู่ เราก็เห็นเทวดาก็เห็นเหมือนพระเวสสันดรบริจาค ทำความดีบริจาคลูกบริจาคทรัพย์สมบัติต่างๆเทวดาท่านมองอยู่ตลอดท่านมีตาทิพย์ตาที่สามมองเราอยู่ตลอด กำหนดจดจำ ยิ่งตาทิพย์ของเราก็คือใจของเราเนี่ยจะซึมซาบอยู่ตลอด ท่านทั้งหลายที่ทำคุณงามความดีไม่ต้องน้อยอกน้อยใจว่าเออความดีเรา มันไม่เห็นผลมันไม่เกิดผลทำไปเถิดท่านทั้งหลาย ทำไปเถิดบุญกุศลคุณงามความดีบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนาช่วยเหลือให้อภัยซึ่งกันและกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน ทำไปเถิดมันจะเกิดผลในภายหลังเหมือนเราปลูกต้นไม้ เรามีหน้าที่ในการปลูกต้นไม้ พรวนดินลดต้นลดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย การจะออกดอกออกผลเนี่ยเป็นหน้าที่ของต้นไม้ ไม่ใช่หน้าที่ของเรา ถึงเวลามันก็ออก ถึงเวลามันก็ผลิตผลชั้นใดก็ดีการทำความดีของเราก็เช่นเดียวกัน นะถึงเวลามันก็ ผลิตผลของมันเองเราไม่ต้องไปเร่ง ความชั่วก็เช่นเดียวกันนะถึงเวลามันก็ให้ผล เทวดาท่านก็เห็นเหมือนกันเวลาเราทำความชั่ว ทำบาปทำกรรมต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็พิจารณาดู ว่าเราจะทำความดีหรือความชั่ว นี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง นะเราทำความดีแล้วก็มีความสุขไปเกิดในสุคติภูมิ สุคติภูมิคือภพภูมิที่ดีที่ปลอดภัยไม่มีความทุกข์ ทำบาปทำอกุศลไปเกิดในทุคติภูมิ นะเป็นความทุกข์ตลอดนะเดือดร้อนตลอดนี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งและที่สำคัญ ความดีก็เป็นความดีอยู่ตลอดเหมือนทองนี่เหมือนทองมันจะอยู่ที่ไหนมันก็เป็นทอง อยู่ในดินอยู่ในขี้โคลนอยู่ในขี้ตม ตกในท่ออุจจาระเนี่ยก็เป็นทองเหมือนวันยังค่ำ เพราะฉะนั้นความดีที่เราทำ จะเป็นความดีอยู่ในจิตในใจเราอยู่ตลอดผู้บูชา กัณฑ์สักกบับกันที่สิบนี้ จะเกิดในภพในชาติใดๆจะเป็นผู้ได้รับพรสี่ประการอายุมั่นขวัญยืน วรรณะผิวพรรณผ่องใสสุขะมีความสุขกายสบายใจพละมีพลานามัยเข้มแข็งแรงเจริญนะกัณฑ์สักกบับก็จบลงด้วยประการฉนี้ธรรมะสวัสดีเจริญพร